สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามา ชมตลาดนัดโคกระบือเขาไม้แก้วครับชลบุรีนะครับ พาพี่น้องเกษตรกรเขามาชม ราคา วัวประจำวันที่สิบหกครับ ประจำวันที่สิบหก พาไปชมกันเลยครับผม นี่บรรยากาศนะครับของสนามตลาดนัด โคกระบือเขาไม้แก้วนะครับผม ตลาดนัดโคกระบือเขาไม้แก้วครับ แถวชลบุรีเขาจะบ่ได้เอางัวลงรถนะครับบ่ได้งัวลงรถเหมือนภาคอีสานบ้านเฮานะครับ
แต่แต่ขายในห้างอ่ะ
จะเอางัวไว้บนรถนะครับ
เห็นว่าเคยได้คนละราคาก็มี
เดี๋ยวเรารู้บ้านอยู่แล้วเนี่ยที่ดูก่อนก็จะได้รู้ก่อน มันไหลตัว
ตัวนี้วัวไทยนะครับ
ใส่ตะลินไม่ได้อีกตัว
เดี๋ยวถามราคาครับเจ้าของ ตัวนี้เท่าไหร่
เราสามหมื่น
สามหมื่นอ๋อตัวนี้สามหมื่นนะครับ
ตัวนั้น
สามหมื่นต่อรองได้นะ
ได้นะ ตัวนั้นสิบห้าตัวกลาง
ตรงกลางนี้สิบห้าครับตัวผู้เหมือนกัน
ตัวผู้
แล้วเล่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
สี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า ตัวเล่ยี่สิบเก้านะครับ หน้าเลี้ยงนะครับหน้าเอาไปเลี้ยง หน้าเอาไปขุน มีเบอร์โทรกันนะ เบอร์โทรอะไรนะ เบอร์โทรน้ำมีไหม
มี
เบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสามสี่
แปดสามสี่
ศูนย์สี่สองสอง
ศูนย์สี่สองสองนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ มีรถรับส่งนะครับ
มี
ครับ
วันนี้ใครที่อยู่ที่หน้าขายเขาขาย
วันนี้ตัวนี้เอาเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ ให้จริงๆเนี่ย
นี่ได้เจ้าของเพิ่น นี่ตัวนี้ อันนี้วัวหนุ่มนะ
ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวเล็กเท่าไหร่
เอ่อสองตัวสองตัว สามหมื่นแปด
สองตัวนี้สามหมื่นแปดนะครับสองตัวสามหมื่นแปด
ตัวนี้เหรอหมื่นแปด
แยกเท่าไหร่นะ
เนี่ยแล้วหมื่นแปด
หมื่นแปด
ได้เท่าไหร่
หมื่นแปดห้าร้อยเนี่ยหมื่นแปดห้าร้อยหมื่นเก้าร้อย
ตัวน้อยแล้วเท่าไหร่
หมื่นแปดห้าร้อยครับตัวตัวเล็กหมื่นแปดห้าร้อยแล้วก็ตัว
แล้วจะเอาเท่าไหร่
สักหน่อย
ตัวโตหมื่นหมื่นเก้าห้าร้อย
โอ้นั่งนั่งต่อได้ทั้งวันนะ สูตรสูตรพ่อเสงอ่ะ
สูตรพ่อใหญ่สิงห์
เออพ่อเสงอ่ะเขาบอกต่อต่อต่อได้ทั้งวัน
ต่อได้ทั้งวัน
ขายไม่ขายอีกเรื่อง
เอองัวนี่นะคือมันตอนเล็กๆมันเป็นลำปีไงเป็นแผลมีตำหนิแค่ผิวหนังมันก็หายเริ่มดีหมดแล้วอ่ะ
แต่โครงสร้างดีอยู่เด้
เอองัวแม่ใหญ่ๆนะ
โครงสร้างดีนะ หมื่นแปด
แล้วแล้วที่ขึ้นรถเนี่ยเดินขึ้นเองนะถึงว่า
หมื่นแปดห้าร้อย หมื่นแปดห้าร้อยนะครับ
สองตัวสามพันเจ็ด
มันนี่บอก
สองตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
มันนี่บอกสิบ ตัวนี้บอกสิบแปด
ตัวนี้สิบสิบเก้า
ที่เก้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อย
อย่างเงี้ย
มันโดนลวดหนามมามากกว่า
ไม่ใช่บอกมันเป็นลำปีแล้วมันหายไงหลุดหนีก็เป็นตายกันไงนี่มัน
อืม
มันมีบุญรอดมาหมดอะ
<laughs>
เป็นลำปีงัวเล็กเป็นเยอะนะงัวโตเป็นน้อย
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนงูสวัสด์นี่แหละนะ
อ่า อ่า เนี่ยมัน ตอนนั้นผมเอามาจากหมอหมอหมอตัน เอาออกจากห้องสจ พอเวลามันเป็นมากๆหน้าตางูโตๆเบี้ยวเลยนะมันบวมอ่ะ
อืมอืม
หมื่นเจ็ดห้าร้อยหมื่นแปดห้าร้อยกับหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับ
แต่มันไม่ติดกันนะ ไม่ติดกันล็อกงวมอยู่คู่กันเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร ผมยังเอากล้าเอามารักษาในคอกผมอ่ะ งัวระหว่างเป็นอ่ะ มันมันเกี่ยวกับภูมิต้านทานมันมั้ง อ้าวเจอตังค์วะ
<laughs> สักสักยังเป็นแข็งเลย
เออซักแล้วเยอะเยอะเลย